สบายดี สบายดีสวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้ว ตามเคย ยามบ่วงหนู ยามบ่วงหนูคือเก่า มา มาลุ้นไปนำกัน นะเป็นหวัดบ่เสียง ว่าบ่วงสิเสียส่ำใด มามาลุ้น เอฟ ซี มา มันสิถูกบ่ถูกก็กู้แล้ว ง่ายบ่อน ไป บ่ถูกให้เลย เอาหน้ามาใส่ใหม่ เอาหน้ามาใส่ใหม่ บ่ถูก บ่ออกมา คือบ่ถูก นี่บ่ถูก ออกบ่นี่เดี๋ยว มันล่ม บ่ถูกแล้ว สามแล้ว สามบ่วงแล้วยังบ่ถูกอยู่ อีกอีกนะมะ โอ้บ่ถูกเลยเลย หนูบ่ออกบ่ บ่ถูกเลย เงียบกิ๊บ หนูยังบ่ออกเลย บ่ถูกบ่ถูก บ่ถูกเลย บ่มาน หลายบ่วงหลายหยังละ ยังบ่ถูกอยู่เบิ่งอยู่นี่อ้าว เรียบร้อย ว้าว แตก นี่ เสร็จโจร อ๋อมันมันมัน เฮ้ย ยา สุดยอดเรียบร้อยอีกแล้ว สุดยอดสุดยอด ถึงลูกมันแต่ก็ตัวใหญ่โอเค สุดยอดพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยให้อีกแล้วมานี่แล้ว ของแท้ มันมันมัน มาทุกคนไปกันต่อ ไปกันต่อไปกันต่อ บ่จือบอลใส่พุ่นแหละ <laughs> บ่เนี่ยหกเลยมันเป็นปลาอ้อย มาลุ้นมาทำกันอีกทุกคน มา มีตีบอลไฟพุ่นแหละ จักไฟอยู่ไสแน่ ใส่หกเด้อ นี่คือบอนไฟเนาะ บุตรที่ข้างหนู อืม อืม ยอด กลับเรือเท่านี้ <laughs> เสียไปน้ำเนี่ย อ้ายหมานตัวเดียวมันเลยจ้ะหมานหมานหมานมาดงมันมีแต่หมานอย่างเดียวหมานอย่างเดียวพี่น้องเลย สุดยอดหมานหมานหมาน สุดยอดเลย ตัวหนึ่งหมานให้บ่ดงหมานหมานฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อ พานดงเรื่อยๆ อี พี สาม อี พี สี่มาเรื่อยๆตามมาติดๆโอเคขอบใจ ไป